สุโตจู ไล่แมลง สุโตจู หรือสารไล่แมลงแบบญี่ปุ่น เป็นน้ำหมักชีวภาพที่มีฤทธิ์ในการขับไล่แมลงเพราะส่งกลิ่นฉุนทำให้แมลงไม่มากัดกินที่ต้นพืช และยังทำให้ไข่ของหนอนหรือแมลงฝ่อช่วยหยุดวัฏจักรในการแพร่ระบาดได้ มีวิธีการทำที่ง่าย ต้นทุนต่ำ ดังนี้ วัสดุและอุปกรณ์ 1. กากน้ำตาล 2. จุลินทรีย์ EM 3. น้ำส้มสายชู 4. เหล้าขาว 5. ยาเส้น เตรียมน้ำเปล่า 3 ลิตร แล้วนำยาเส้นประมาณ 1 กำมือมาแช่ในน้ำเปล่า หมักไว้ 3 วัน แล้วกรองเอาแต่น้ำ การผสมสูตรสุโตจู เตรียมน้ำ 5 ลิตร ใส่น้ำหมักยาเส้น 1 ส่วน หรือประมาณ 200 ซีซี ใส่กากน้ำตาล 1 ส่วน หรือประมาณ 200 ซีซี ใส่น้ำส้มสายชู 1 ส่วน หรือประมาณ 200 ซีซี ใส่เหล้าขาว 1 ส่วน หรือประมาณ 200 ซีซี ใส่ EM 1 ส่วน หรือประมาณ 200 ซีซี คนให้เข้ากัน แล้วบรรจุในขวดน้ำ หรือภาชนะมีฝาปิด หมักไว้ 15 วัน วิธีใช้นำมาผสมเพื่อฉีดในอัตรา 2 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ 5 ลิตร หรือ 60 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร